สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่มีคลังสินค้าของ J&C นับหมื่นรายการ เจอกันอีกเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมคะกับพนักงานส้มนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมสังเกตไหมคะเดี๋ยวนี้ทำไมส้มหน้าตึงขึ้น โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้มีตัวช่วยที่ดีค่ะ หลายคนเกิดปัญหาอายุมากขึ้น ริ้วรอย ตีนกาก็มานะคะ ตาดำโอแบบว่าผิวหน้าแบบหมองคล้ำคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่าแน่นอนเราอายุมากขึ้นเนี่ยคอลลาเจนมันจะลดลงไปปีละ 1% คอลลาเจนเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายของเราสร้างได้ ถ้าสมมติว่าเรายังคงมีอายุที่เรียกว่าอยู่ในวัยของการเจริญเติบโตใช่ปะแต่ถ้าอายุมากขึ้นคอลลาเจนจะหมดลงแล้วเราจะผลักคอลลาเจนเข้าไปในร่างกายยังไง ก็ต้องมีเสริม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินและก็ผลิตภัณฑ์ดีๆถูกไหมหลายคนก็จะมองว่าเราไปฉีดโบท็อกซ์ดีกว่า ฉีดฟิลเลอร์ดีกว่า จะไปเจ็บตัวทำไมคะคุณผู้ชมคะร้องไห้หนักมากคือเจ็บมาก เสียตังค์ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าไม่โอเคเลยแล้วก็ที่สำคัญนะ ฉีดพวกนี้เนี่ยบางคนแพ้ตายเลยอีกต่างหากเจ็บไม่พอแพ้หน้าแบบว่าเห่อแล้วบางคนก็เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปอย่าไปเจ็บตัวอย่าไปร้องไห้ให้หนักวันนี้ค่ะดูรายการ JC Store อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่าส้มมีหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆเรียกว่าราคาไม่แพงครอบคลุมขวดเดียวจบจะเป็นอะไรไม่ได้นั่นคือสมูทเจลนั่นเองเอามาให้ดูกันค่ะไม่ต้องตกใจไม่ได้มีแต่ตะกร้านะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม หน้าตาของสมูทเจลเป็นแบบนี้ค่ะเนื้อข้างในของเขานะคะจะเป็นแบบว่าเจลสีเขียวอ่อนๆบอกเลยค่ะว่าสำหรับใครที่มีปัญหาตีนการิ้วรอยรอยดำจากสิวถูกปะร่องลึกต่างๆพูดเลยคุณผู้ชมใช้ง่ายมากแล้วมันซึมเร็วมากเดี๋ยวจะลองให้ดูก่อนจะลองให้ดูค่ะนี่เป็นหน้าตาของขวดข้างในนะคะคุณผู้ชมจะเป็นเจลเนื้อใสๆแบบนี้ราคาไม่ธรรมดาเพราะว่าเรามีราคาพิเศษสำหรับใครที่เป็นสมาชิกแล้วก็สำหรับใครที่สนใจคุณผู้ชมนี่ มาดูกล่องกล่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่เป็นแบบนี้เลยเขาจะเขียนไว้ว่านี่เลยค่ะคนที่แบบว่าอยากจะมีผิวหน้าแล้วก็ลำคอที่ดีนะคะในการปรับความชุ่มชื้นลดรอยเหี่ยวย่นรอยตีนการอยหมองคล้ำหรือว่าบวมบริเวณใต้ตาช่วยได้หมดมาดูดีกว่าส่วนประกอบของเขาโอ้โห เจ้าสมูทเจลเนี่ยนะคะมีส่วนประกอบที่สำคัญมาจากธรรมชาติล้วนๆค่ะไม่ว่าจะเป็นว่านหางจระเข้โอ้แม่เจ้าดีจังเลยอะว่านหางจระเข้แตงกวาทำให้ผิวชุ่มชื้นใช่ป่ะรากหม่อนค่ะใบบัวบกแล้วก็โสมมาดูดีกว่าว่าแต่ละอย่างนะคะเอาแบบสำคัญสำคัญนะอยู่ในนี้ขวดเดียวจบช่วยในเรื่องอะไรของผิวหน้าแล้วก็ลำคอของเราบ้างบอกแล้วไม่ต้องไปเสียอะไรที่มันแพงๆอยู่ในนี้ได้ทุกอย่างครบค่ะแบบนี้คุณผู้ชมอย่างแรกนะคะสำหรับคนที่เป็นรอยสิวรอยดำมันช่วยลดรอยสิวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นคือเอาเป็นว่า หน้าคุณรอยสิวรอยดำต่างๆมันจะหายไปค่ะที่สำคัญนะส่วนผสมของใบบัวบกก็มีนะจ๊ะไม่ใช่ใบบัวบกเนี่ยกินแล้วช่วยการทำใจนะแต่มันช่วยในการผลัดเซลล์กระตุ้นทำให้เอาเซลล์ต่างๆที่มันสึกหรอดีมากหน้าคุณจะได้เด้งขึ้นมากขึ้นโอ้เด้งแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะต่อมีส่วนผสมของอาร์ติเซียมซีค่ะช่วยในการแบบว่ารักษาผิวต่างๆช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นลดรอยเหี่ยวย่นแล้วก็ป้องกันผิวจากอนุมูลอิสระอีกด้วยยังไม่หมดค่ะแตงกวาที่บอกไปเราจะกินแตงกวาเป็นยาวๆใช่ไหมเป็นท่อนยาวๆแตงกวาปกติหั่นเป็นซีกๆเอามาแปะหน้าแปะตาช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นไม่ต้องเพราะว่านี้เขามีการสกัดมาแล้วเพราะว่าแตงกวานะมันช่วยทำให้แบบว่าผิวนะคะมันตึงมากยิ่งขึ้นดูมีน้ำมีนวลแล้วก็ชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญโสมเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นสมุนไพรของจีนก็รวมอยู่ในนี้อีกเช่นเดียวกันเจ้าโสมเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมจะช่วยในการแบบว่าสมานผิวช่วยกระตุ้นในการไหลเวียนของเลือดด้วยดังนั้นเนี่ยใครใช้ได้บ้างบอกแล้วใช้ได้ทุกเพศทุกวัยทุกสภาพผิวแม้กระทั่งผิวเบาบางไม่มีสารเคมีไม่มีน้ำหอมวิธีการใช้คุณผู้ชมค่ะง่ายมากใครใช้ผิดนี่ต้องโกรธด้วยนะอย่าลืมค่ะอย่างแรกล้างหน้าให้สะอาดทุกเช้านะคะแล้วก็ก่อนนอนเสร็จแล้วเนี่ยลูบไล้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ลำคอคุณผู้ชมแล้วก็บริเวณรอบดวงตามาช่วยทำให้ตรงนี้นะคะที่หมองคล้ำดีมากยิ่งขึ้นมาดูดีกว่ามันดีจริงหรือเปล่าต้องลองค่ะคุณผู้ชมของแบบนี้ต้องลองของฟรีต้องลองนะจ๊ะนี่เลยนี่คุณผู้ชมจะลองให้ดู อุ้ยคุณผู้ชมมันซึมเร็วมากนี่โอ้กลิ่นก็โอเคนะโอเค กลิ่นก็โอเคเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูค่ะระหว่างนิ้วชี้นะกับนี่นิ้วกลางเดี๋ยวดูความตึงค่ะคุณผู้ชมว่าอันไหนมันจะตึงกว่ากันนี่หุ้ยซึมเร็วมากคุณผู้ชมไม่เหนียวใครที่ชอบแบบว่าครีมที่แบบไม่เหนียวซึมเร็วนะต้องอันนี้ค่ะสมูทเจลซึมแล้วเห็นป่ะ นี่คุณผู้ชมเปรียบเทียบได้เลยนิ้วนี้เป็นนิ้วที่ทาสมูทเจลนิ้วนี้เป็นนิ้วที่ไม่ทาพอบอกจริงมันเหี่ยวหมดแต่พอทาปุ๊บอันนี้ตึงขึ้นเห็นปะอันนี้ดูเหี่ยวเพราะฉะนั้นค่ะใครที่เป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation ปกตินะคุณผู้ชมนะเราขาย650 บาทพูดเลยไม่แพงเพราะว่าเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ยนะคะขายหลายพันแต่ถ้าเป็นสมาชิกของ Joy and Coin Corporation คุณผู้ชมหยิบแบงค์500ขึ้นมาเพิ่มไป50 บาทได้แล้ว1ขวดอ่ะยังได้คะแนน PV ด้วยนะ240 คะแนนอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเรามีขายทุก JC Shop ทุกสาขาหรือยังและประเทศเพื่อนบ้านกดดาวน์โหลดเลยค่ะแอปพลิเคชันคุณผู้ชมสั่งซื้อได้เลย JCM Commerce นะคะไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือว่า iOS แล้วก็สแกนบาร์โค้ดแล้วก็สั่งซื้อได้เลย550 บาทเท่านั้นเก๋ๆเลิศๆคุณผู้ชมอ่ะไปดีกว่าตอนนี้รู้สึกว่าเหี่ยวมือเดียวเนี่ยไม่ได้ต้องเหี่ยวทุกมือนะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะเหี่ยวทุกมือไม่พอแต่ก็อยากจะบอกว่าให้มันดูดีมากยิ่งขึ้นอ่ะใช้หมดเลยละกันโปรดิวเซอร์บอกว่า ยืมเข้ามาแต่เราก็โอเคเนาะใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส <laughs> ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะซึมเร็วมากคุณผู้ชม